ค่ำมืดไร้แสงจะตามหาไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยพรุ่งนี้ข้ามีงานต้องทำอีกนะ
ที่นี่ก็มีโคมไฟอยู่ข้ามืดไร้แสงตรงไหน
โคมไฟช่วยอะไรได้เล่ากลางวันแสกๆยังหาไม่เจอเลยเสียเวลาเปล่านะ เซินป๋อกัง ทำไมแค่คำพูดเดียวของเจ้าต้องทำให้ทุกคนช่วยเจ้าหาเขาด้วยล่ะ
นี่เป็นเหตุผลของข้านี่เป็นทางเดียวที่ไปบ้านตระกูลถัง
ฮะเหตุผลอะไรของเจ้าเนี่ย นายท่านเจอแล้ว
อ๋อ
เจอแล้วขอรับนายท่านนี่รองเท้า
เอา มาให้ข้าดูสิ
ดูสิขอรับ
รองเท้าหัวเสือรองเท้าหัวเสือของคุณชายอ่ะ
ฮะ ใช่แล้วรองเท้าหัวเสือของพี่ใหญ่ พี่ใหญ่คงเคยมาที่นี่
ป๋อหนานต้องอยู่แถวนี้แน่แยกกันไปตามหาเขาเถอะ
เจ้าค่ะ
ไปหาเร็ว
เจ้าค่ะ
ป๋อหนาน
คุณชาย
เจ้าโง่นี่ควรถูกขังอยู่ในบ้านจะได้ไม่ออกมาสร้างปัญหาให้
คุณชาย
ป๋อหนาน
ใคร
พี่
ฮะ
เซินป๋อฉี อยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งสิ
ข้าพูดอะไรเหรอ
ป๋อฉีป๋อกังเจ้าสองคนยืนอยู่นั่นทำไมรีบมาช่วยกันตามหาเร็ว
ท่านพ่อเรียกแล้วเอามาแล้วมาแล้ว
อ๋อ จะเสียงดัง นี่ ไปเถอะไปสิ ไปสิบอกให้ไปก็ไปสิ เบาๆนะเบาๆเบาๆเบาๆ ท่านพี่ ตอนนี้โตโตกลับไปนอนที่ห้องแล้วท่านก็กลับไปนอนเถอะนะรีบไปเร็วไปเถอะ ฮะ ไปสิ
โตโต ถ้าวันนี้เจ้าก้าวออกจากประตู ต่อจากนี้ไป ก็อย่าเรียกข้าว่าพ่อ
ท่านพ่อ ข้าเป็นลูกสาวท่านนะทำไมทำแบบนี้กับข้าล่ะ ข้ารู้ท่านเกลียดตระกูลเซินแต่ว่าคนเราควรให้อภัย ไม่ใช่สิ่งที่ท่านพ่อสอนเด็กๆในห้องเรียนเหรอ ทำไมยกโทษให้ตระกูลเซินไม่ได้ล่ะ ท่านพ่อ ข้าขอร้องล่ะ ท่านอย่าโหดร้ายกับปอหนานะ ถ้าท่านยืนกรานทำเช่นนี้ เท่ากับบังคับให้ข้าเป็นลูกอกตัญญู
เจ้าพูดว่าอะไร
ก็ท่านบอกไม่ใช่เหรอมีคุณต้องทดแทนมีแค้นต้องชำระแต่ว่าตอนนี้ท่านทำแบบนี้แตกต่างกับคนบนท้องถนนตรงไหนล่ะหรือว่าที่ท่านพูดเรื่องคุณธรรมเมตตาล้วนโกหกทั้งหมด
โอ้ท่านพี่
ออกไป ใส่หัวออกไป
ท่านพี่โตโต โตโต โตโต
ไม่ต้องตาม
โถท่านพี่ นี่
หัวใจนาง บินออกไปนานแล้ว ขังตัวนางเอาไว้จะมีประโยชน์อันใด
ท่านตบนางท่านยังไล่นางไปท่านไม่ต้องการลูกสาวแล้วเหรอฮะ
ข้าจะไม่ต้องการลูกตัวเองได้อย่างไร ข้าอยู่มาค่อนชีวิต สอนหนังสือ20 กว่าปี วันนี้เพิ่งเข้าใจ เป็นพ่อแม่คน ช่างยากเย็นยิ่งนัก
เซินปอนาน เซินปอนานเจ้าอยู่ไหนอะ เซินปอนาน เซินปอนานเซินปอนานตื่นสิเซินปอนานเซินปอนานฟื้นขึ้นมา ฟื้นสิ เซินปอนาน
พี่นางฟ้า
มาลุกขึ้นมาเซินปอนาน เซินปอนานเจ้าเป็นอะไรเซินปอนาน ทำไมถึงตัวร้อนแบบนี้เซินปอนานเป็นอะไรหรือเปล่า
พี่นางฟ้า ข้าหนาว
หนาวเหรอ เซินปอนานเซินปอนานเจ้าห้ามหลับนะ ข้าถังโตโตลืมตาดูสิลืมตาดูว่าข้าคือถังโตโต
พี่นางฟ้า เจ้ามาช่วยป๋อหนานแล้ว
เซินปอนาน เซินปอนานฟื้นสิ เซินปอนาน เป็นอย่างนี้ได้ยังไงเซินปอนาน เจ้าฟื้นขึ้นมาสิเซินปอนาน ฟื้นขึ้นมา จะเป็นอะไรไปเซินปอนาน
อะไรนะ
ปอหนานอยู่ตระกูลถัง
ขอรับท่านแม่ ตอนข้าเจอพี่ใหญ่ เขาก็สลบอยู่บนถนนไม่ห่างร้านเต้าหู้ ข้าว่าเขาคงอยากเจอหน้าโตโตเลยทุ่มสุดชีวิตเพื่อไปร้านเต้าหู้อีพิน
ไม่ได้ ปอหนานอยู่ตระกูลถังไม่ได้ หยุนจู เจ้าคะ เร็วเข้าไปบอกเหล่าติงเตรียมรถรับปอหนานกลับมา
เฮ้นี่ช้าก่อน ท่านแม่ พี่ใหญ่เป็นไข้หวัด มีโตโตดูแลอยู่ ต้องไม่เป็นอะไรแน่
ได้ยังไงกัน บ้านถังสภาพคับแคบ ดูแลปอหนานให้ดีที่สุดไม่ได้ พาเขากลับมาดีกว่า ไม่ต้องดูแลเองถึงวางใจ
เออ เสียง